กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เป็นตัวละครย้อมสีตัวที่ทุกคนคุ้นหน้าค่าตากันดีนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละคร meta ของเรานั่นเองยินดีต้อนรับสีใหม่นะครับผมสีแดงแรงฤทธิ์นักรบอัคคีสุดสาครคอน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 ซึ่งความสามารถนะครับผมลุงแอบสแกนมาแล้วเนาะมันแปลกๆนะครับผมเพราะว่าความสามารถน้องก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แต่สีโคตรแดงแรงฤทธิ์โคตรดีนะสีมังกรดีมากเลยอะ นี่แหละม้านินมังกรของจริงเอาแต่นินมันแปลว่าสีดำเนาะ ไม่ตรงธีมนะครับผม ความสามารถของน้องเนาะเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส 75% ที่จะเลือกพื้นที่ที่ต้องการแล้วก็อัญเชิญเงือกไปได้เลยนะครับผมเงือกก็จะทำการโจมตีบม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 ตามสัญชาตญาณเงือกนะครับผมแล้วก็เมื่อเราทอยลูกเต๋ามีโอกาส 70% นะครับผมเลือกทอยเดินหน้าถอยหลังเนาะอันนี้ก็คือความสามารถที่ปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่นะครับผมจบความสามารถแรกมีแค่2อัน และความสามารถต่อไปนะครับผมก็คือเมื่อเราทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 70% ที่จะใช้เอฟเฟกต์เส้นทางแห่งเปลวไฟบน พื้นที่ในระยะที่เราทอยลูกเต๋าได้อันนี้ก็เหมือนตัวเก่าเป๊ะเลยแล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 70% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นไล่กานะครับผม1คนเท่านั้นเนาะอันนี้ก็ความสามารถใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผม 50% ป้องกันโจรกรรมมาเบิล จบความสามารถที่2ฮะ แค่นี้เองเหรอแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมมันทำให้เล่นง่ายขึ้นไหม โดยส่วนตัวคิดว่านะถ้าเกิดว่าใครนะไม่มีจี้พร้อมนะครับผมแบบโอ้ยผู้เล่นใหม่เงี้ยไม่ค่อยมีจี้สักเท่าไหร่นะครับผมลุงก็ยังเชียร์แบบสุดสาครตัวเก่าอยู่เพราะว่าสุดสาครตัวเก่าอ่ะแค่มีตัวละครอ่ะก็เล่นได้แล้วสามหลังอ่ะมันก็ combo กับความสามารถ อัญเชิญเงือกเห็นไหมล่ะ สีก็เท่กว่าด้วยเพราะว่ามันเป็นตำนานไงเมื่อกี้ไม่ได้กดตำนานนะครับผมขอโทษ พื้นที่เปลวไฟก็มีอยู่ เนาะความสามารถในการป้องกันนะครับผมการเคลื่อนย้ายอัญเชิญก็มี ความสามารถในการป้องกันโจรกรรมมาเบิล ไม่มีนะครับผมค่อยใส่ในจี้เอาก็ได้เนาะ มันก็ได้อย่างเสียอย่างแหละ แต่นี่มัน combo กันมากกว่าไงเพราะว่าสามหลังมันก็มีแบบตกเมืองตัวเองคูณ2 4 8เนี่ยเมืองเราก็จะแพงโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็จะเสกเงือกได้ด้วยเห็นไหม เฮ้ย ทำไมลุงคิดว่าสุดสาคร original มันดีกว่า มีความคิดเห็นแบบโต้แย้งยังไงก็บอกได้นะครับผมหรือว่าในตำนานมันมีความสามารถเพิ่ม ก็ไม่เท่กว่า ก็เท่จริง โห มันจะกินกี่ช่องในเอฟเฟกต์มันเนี่ย เกินไปไหมเกินไปนะครับผมนี่คือ ดูง่ายๆเลยนะตัวไหนเป็นลูกรัก GM อ่ะ เนี่ย ไม่ต่างนะครับผมว่าเหมือนกันเป๊ะเลยแค่เปลี่ยนสีงงมากทำมาทำไมเนี่ยไม่รู้จะอวยยังไงนะครับผมอ๋ออาจจะเป็นที่ costume ใหม่ก็ได้นะครับผมเอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงเมื่อเดินผ่านฝ่ายตรงข้าม ก็ต้องเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามอยู่ดีอ่ะ มันต้องเดินผ่านไหม แต่เซิร์ฟนู้นเขาแบบตก landmark ก็แบบติดหัวใจได้แล้วนะ เฮ้ยเอามาเปรียบเทียบกันทำไมถ้าเกิดว่าอยากเล่นอย่างนั้นก็ไปเล่นเซิร์ฟนู้นสิครับใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ยังเศร้าอยู่เลย การกลับมาของครั้งของไอรีนนี้น่าสนใจกว่าเพราะว่าจากที่เราเข้าไปดูในตำรามหาเวทแล้วเราจะเจอแบบไอรีนกระแทกหน้าเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตัวละครอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ ยังไงดีล่ะ เฮ้ยถ้าเกิดว่ามีราชินีผีเสื้อไอรีน กับน้อง ม้านินมังกรไฟน่ะ เราจะเลือกอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับผม มาดูวิธีการหาก่อนเผื่อไอริสหายากกว่า เมื่อกี้ลุงเรียกว่าไอรินใช่ไหม แต่สิ่งใดไปดูมังกรก่อนนะครับผมม้านินมังกรแดงของเรานะครับผมสามารถหาได้แบบยากๆเนาะจากการที่สะสมมังกรอัคคีนะครับผมเพลิงอัคคีเนาะวิญญาณอัคคีนะครับผมแล้วก็ออร่าอัคคีอันนี้ไม่ใช่เพลิงนี่เป็นพลังนะครับผมอย่างละ2อันเท่ากัน และสิ่งสำคัญที่สุดเลยไม่ต้องหาก๊าซ11 ปีแล้วขอบคุณครับโอเคทีนี้ต่อไปนะครับผมประตูมิติอัคคีเนาะ นี่ก็เล่นง่ายเกินดึงสีออกเป็นเงาเป็นเงาขอให้มันเป็นทึบๆสีดำไม่ได้หรอนะก็ดูเป็นเงากว่าเนาะนี่มันดูดสีออกอ่ะมันแปลกๆแล้วก็เป็นประตูมิติ S นะครับผมสะสมแค่1อันเนาะสำหรับประตูมิติแล้วก็ส่วนวัตถุดิบแลกเปลี่ยนสะสม5อันนะครับผมว่ามาแลกน้องสุดสาคร ลุงคิดว่าไอริสอะน่าจะหาเยอะกว่าว่าโหดกว่า แต่ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่จริงก็เบ้าหรือครับผมเบ้าบล็อกบล็อกเบ้า โอเคส่วนตำนานนะครับผมก็เติมตังค์เหมือนเดิมนะครับ ไอริสของเรานะครับผมหาเท่าไหร่ เอ้ย เท่ากันเป๊ะเลยทำยังไงดีเนี่ย หรือว่าเราจะโดนไอริสแล้วนะ สามหลังกลับลงมาตำแหน่งที่เดิมผีเสื้อลายเสือฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดตกผีเสื้อไม่แสดงผลเพราะลูกเต๋าจะหายไป แล้วก็ตกพื้นที่ของฉันปีกผีเสื้อแสดงผล เคลื่อนที่ไปยัง6ช่องด้านหน้าเอฟเฟกต์ความกลัวเรียกพวกมันไปจากตำแหน่งที่คุณอยู่ ก็คือเทคเคนปะความสามารถเทคเคนปะ ก่อสร้างอัญเชิญดอกไม้บนพื้นที่ของฉัน ดอกไม้ต้องจ่ายค่ามาทาง4เท่า มันโหดยังไงเนี่ย อ๋อเชิญฝ่ายตรงข้ามมาแบบสุ่มเหรอ ผนึกเคลื่อนย้าย น้องโหดยังไงวะ ทำไมน้องขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่ง เพราะว่าความสามารถอ๋อมันเสกดอกไม้บนทุกพื้นที่ของฉันได้ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของฉันมีเยอะเราตกดอกไม้เท่าไร ก็จะอัญเชิญศัตรูมากเท่านั้นเงี้ยเนาะอุ้ย อุ้ย ทะลุเกาะทะลุโล่เลยสิตอนเนี้ย น่ากลัวเนาะ มันแบ่งด้วยเหรอ มันแบ่งเป็นราชินีผีเสื้อด้วย เมื่อกี้ลุงอ่านราชินีผีเสื้อปะ เออลุงอ่านราชินีผีเสื้อ พายุผีเสื้อนี้ไม่ติดโพนะครับผมติดราชินีผีเสื้อแทน เอาไงดี ก็ไม่หาอยู่ดีเนาะ ปล่อยลุงไปเถอะไป <laughs> ลุงจะไปไหนก็ไปไป เออ อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่เอา เนาะตัวละคร ที่แบบบิวนักบิวหนาว่าต้องมีลุงก็ไม่หาเพราะว่าลุงก็มีตัวละครที่ดีอยู่แล้วลุงจะไปหาเพิ่มทำไมล่ะลุงรอน้องโลลี่ป๊อปมาดีกว่าไหมน้องโลลี่ป๊อปอะ รู้จักน้องโลลี่ป๊อปไหมที่ปาโลลี่ป๊อปแล้วก็อัปเกรดเป็น landmark แล้วก็ดึงศัตรูทั้งแถวน่ะตอนเริ่ม turn น่ะ หรือว่าตอนตก landmark น่ะ ตัวนั้นดีกว่าไหมรอตัวนั้นดีกว่าไหมคิดว่าตัวนั้นจะมาหรือเปล่าใน meta นี้ซึ่งจี้ความสามารถจี้เซิร์ฟเนี้ยยังไม่ไปถึงไหนเลยยังไม่มีการนำเอาความสามารถของตัวละครประจำเดือนเข้าไปในจี้เลยนะครับผม ลุงรอมานานมากกับดาบของน้องเดท ถ้าเกิดว่าเราได้ดาบน้องเดทมาเราจะเปลี่ยนแบบทุกตัวละครในเกมให้กลายเป็นน้องเดทได้เลยแต่ว่าดาบมันก็ไม่มาสักที อันเนี้ยก็เล็งเห็นแล้วว่าผู้พัฒนาจะไม่ดึงความสามารถของตัวละครเข้ามาในจี้ในเซิร์ฟนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเขาก็เลยมีตัวละครที่ยังมีความสามารถในการเสกเปลวไฟอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอยู่เนาะ ลุงพร่ำอะไร ไปได้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกับการหาน้องสุดสาครสีแดงนะครับผมหรือว่าน้องเทพธิดาไอริสนะครับ จุ๊บจุ๊บ